รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โลกใบนี้มีดินแดนกว้างไกล ทุกแห่งหนมีผู้คนมากมาย เชื่อมโยง เข้าถึงกันได้ แหล่งเรียนรู้คู่กับจินตนาการ ทุกความฝันกำลังสร้างสรรค์ โลกออนไลน์ ด้วยมือเรา Come on come on everybody ที่แห่งนี้มารอเสิร์ฟความรู้ ปัปปาดา Idol Club ปัปปาดา Idol Club Idol Club
IDOL Club Delivery วันนี้จะขอพาทุกคนไปพบกับอีกหนึ่งธุรกิจที่ต่อยอดความคิดมาจากเรื่องใกล้ตัวจากประสบการณ์ตรงด้วยคอนเซปต์ Homemade Cafe ที่แปลกและแตกต่าง แต่ได้รับผลตอบรับที่ดีจากลูกค้า สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ IDOL Club Delivery จะมาเสิร์ฟความรู้ถึงที่ให้กับคนที่มีพลังสำหรับใครที่มีความฝันอยากจะทำธุรกิจวันนี้เรามีข้อคิดและแรงบันดาลใจดีๆ จะมาแบ่งปันครับ EP นี้ขอพาคุณผู้ชมเดินทางมาแถวธัญบุรีนะครับ เพราะว่าเรามีนัดกับไอดอลคนเก่งของเรานะครับ ที่จะมาพูดคุยแบ่งปันเรื่องราวเทคนิคและแรงบันดาลใจดีๆครับว่าทำอย่างไรที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้ผ่านสื่อออนไลน์ โดยการเริ่มต้นจากเรื่องใกล้ตัวจากห้องครัวส่งถึงหน้าบ้าน ส่วนเรื่องราวของเราจะน่าสนใจขนาดไหนนั้น เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ถึงแล้วถึงแล้วกับร้านสวนนม Homemade Cafe นะครับคุณผู้ชมครับไอดอลคนเก่งของเรานะครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนเลยครับผมที่ตัดสินใจนะครับต่อยอดธุรกิจจากสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับมาทำเป็นคาเฟ่สไตล์ homemade ครับด้วยคอนเซ็ปต์ที่เรียกว่าแหมเหมือนมานั่งอยู่บ้านเพื่อนนะครับซึ่งในวันนี้ครับเขานั้นก็พร้อมแล้วนะครับผมที่จะมาพูดคุยบอกเล่าเรื่องราวให้พวกเราได้รับฟังกันนะครับและตอนนี้นะครับผมอยู่คุณดารุณีงอกงามดีครับหรือคุณนุชครับเจ้าของร้านสวนนม Homemade Cafe ครับคุณนุชครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับแหมคุณนุชร้านของเนี่ยตกแต่งสวยงามมากเลยนะครับเนี่ยงั้นคุณนุชผมขอถามหน่อยได้ไหมครับผมว่าที่มาที่ไปก่อนที่จะมาเป็น ร้านคาเฟ่ตรงนี้ครับคุณนุชทำอะไรมาก่อนครับ
ทำสปา ถ้าเราอายุเยอะๆแล้วทำสปามันไม่ได้ไงต้องสวยอ้วนก็ไม่ได้โหกินไม่ได้เลยอ่ะ
ครับ อืม ครับ แล้วเป็นคนชอบทำอาหารมาก่อนหรือเปล่าครับ
ชอบค่ะ
อืมครับผมตอนนั้นคือมีจุดเปลี่ยนยังไงบ้างฮะ
จุดเปลี่ยนคือน้ำท่วม
อืมครับ
ปี 54ค่ะ
ครับ
เราเปิดร้านสวนนมก่อนแล้วที่ปทุมสาขาแรกแล้วก็มาเปิดตรงนี้เป็นเฮดจุดที่แบบจะทำร้านอาหารเลยไม่ใช่ความคิดของเราแต่เป็นความคิดของลูกเขาไปเกาหลีเขาไปให้คุณแม่กลับมาแบบพี่อยากเปิดร้านกาแฟอ่ะ
อืมครับผม ครับ อ๋อ ครับ
แล้วก็สมัยนี้ถ้า อยู่เกิดร้านกาแฟเฉยๆอ่ะไม่รอด
ครับ
คุณต้องเอาอาหารเข้าไปเสริมด้วยบอกโอ้ยอาหารไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ทำให้ไง
อืม อ๋อ
ยากอะไรล่ะ
ตอนนั้นคือคุณแม่กลับเป็น backup หลังบ้านอย่างเดียวถูกไหมให้ลูกเปิดร้านกาแฟไป
ใช่ ใช่ ถูก
อ่า แล้วกลายเป็นยังไงครับ
กลายเป็นไปมาแม่ทำไม่ใช่ลูกทำใช่เราสนุกค่ะเราสนุก
<laughs> แม่สนุกใช่ไหมฮะ อ่าครับผม
คอนเซปต์ของร้านก็คืออยากให้แบบเพื่อนมาทานอาหารที่บ้าน
ครับ
คือแบบเหมือนกับทุกคนที่มาคือเพื่อนคือลูกครูหลานคือมาเราทำกับข้าวให้เพื่อนให้ลูกให้หลานทาน
อืมครับผม
เราทานยังไงลูกค้าก็จะได้ทานอย่างนั้น
ครับ
ไม่มีการหวงเครื่อง
แล้วแรงบันดาลใจต่างๆในการทำเมนูต่างๆตรงนี้มาจากไหนบ้างครับ
ตัวเราเอง
ครับ
เราชอบทานอะไรในเมนูที่ร้านของเราก็จะมีเมนูอย่างนั้นอยากให้ทุกคนที่แบบทำอาหารนะคะให้มีพลังและกำลังใจในการทำอาหารโดยการที่ต่อยอดธุรกิจของตัวเองด้วยความรัก
ครับ ครับ
อย่าคิดว่าทำธุรกิจแล้วจะต้องประสบความสำเร็จจงคิดไว้ก่อนว่าประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จไม่เป็นไรขอให้ฉันมุ่งมั่นและพัฒนาไปข้างหน้าอย่างเดียว
ครับ ขอแค่มีความสุขทำอะไร
ถูกต้อง
เปิดร้านใหม่ๆเนี่ยครับผมตอนนั้น feedback ของร้านเป็นยังไงบ้างครับตอนลูกค้าเข้ามา
เปิดร้านไม่ได้คาดหวังไงคะอย่างที่บอกตั้งแต่แรกว่าเฮ้ยจะต้องแบบขายดีแล้วคนเยอะแต่ก็ผิดคาดมาก
ครับ
เวลาที่ทำอะไรเนี่ยไม่ต้องคาดหวัง
ครับ
แต่จงทำและมั่นใจแล้วก็ทำให้เต็มที่แล้วก็อย่าลดวัตถุดิบเฮ้ยขายดีแล้วอยากได้กำไรเยอะๆไปลดต้นทุน
ครับ ไปลดคุณภาพ
ไม่ได้ห้าม
ครับ
สินค้าต้องมีคุณภาพ
มันเหมือนกับการที่เรารักษาลูกค้าไว้ด้วยใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่การที่ว่าเราจะขายของเสร็จวันนี้เอากำไรแบบ 3-4 เท่าแล้วคนเดียวเสร็จมันเหมือนบ้าน concept ของบ้านเพื่อนจริงๆที่ตั้งไว้ครับผม
ถูกต้องคือทุกคนที่มาที่ร้านเราอ่ะไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่คือเหมือนเขาเป็นลูกเป็นหลานเราไง
ครับ
บางคนให้มาคุณป้าสวัสดีไปเจอที่ไหนเขาก็ทักทายอ่ะ
อืม
อันนี้คือหัวใจสำคัญเลยนะคะเวลาที่เราทำร้านอาหารทำคาเฟ่หรืออะไรนะคะลูกค้าคือคนที่สำคัญของเรานะคะเราก็ควรให้ความสำคัญกับเขาอย่างที่เราคิดว่าเขาเป็นคนสำคัญใช่ไหมคะจำให้ได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นชื่อไม่ว่าจะอะไรเงี้ยลูกหลานของเขาจำให้ได้ให้หมด
มันเหมือนกับตอนที่เราทำสปาตอนนั้นก็ concept คล้ายๆกันเนาะงานบริการเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะเรามาจากสายบริการนี่คะพอมาทำร้านอาหารก็ชิลๆใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ก็ service mind เต็มที่ ครับผมปัจจุบันร้านเนี่ยนะครับทำคนเดียวไหมครับหรือว่ามีพนักงานหรืออะไรไหมครับ
ตอนที่ก่อนโควิดเนี่ยลูกน้อง8คน
ครับ
พอหลังจากโควิดไปก็เลยมาคิดคอนเซ็ปต์ใหม่คือแบบลูกค้าที่ได้ทานเนี่ยเรามีลูกค้าประจำอยู่แล้วส่วนหนึ่งใช่ไหมคะส่วนใหญ่ที่เขาจะมาเขาจะโทรมาบอกก่อนว่าจะทานอะไร
ครับ
เราก็จะเตรียมวัตถุดิบไว้พอเขาจะมาเราก็ปรุงตอนหลังก็เลยคิดว่าเอ้ยงั้นก็เราทำอย่างนี้ก็ได้นี่ขายแบบที่ลูกค้าที่เขาอยากจะทานจริงๆแล้วมา
อืม
ส่วนลูกค้าที่ walk in มาเราก็รับได้ แต่เราต้องบอกก่อนนะว่า เรามีลูกค้าที่จองไว้กี่โต๊ะ ถ้าคุณรอได้ก็รอ
ครับ
ถ้ารอไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ครับ
ประมาณนั้น
ก็คือตอนนี้ปัจจุบันก็คือทำคนเดียว
100%
แล้วในส่วนของเมนูอาหารเนี่ยเวลาจะต่อยอดหรือเมนูต่างๆใหม่ๆเวลาจะต่อยอดเมนูใหม่เนี่ยนะครับใช้เวลาในการทำเนี่ยนานไหมครับกว่าจะคิดสูตรต่างๆได้
เวลาที่คิดสูตรอาหารหรืออะไรเนี่ยมันจะเกิดจากความคิดที่เราอยากจะทำมันจะติดขึ้นมาในหัวปุ๊บก็ทำได้เลยค่ะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราไม่มีพลังที่แบบอยากจะทำเมนูใหม่ๆมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะจุดเกิดคือสมมติว่าเราเห็นอะไรปุ๊บมันโฟกัสที่ตรงนั้นแล้วเฮ้ยมันน่าจะเป็นอย่างนี้นะก็ทำได้เลย
ครับ
เวลาที่คิดอะไรได้แล้วขอให้ลงมือทำเลยนะคะแล้วจะเกิดสิ่งใหม่ๆในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นเมนูหรืออะไร อย่างสวนนมเนี่ยจะมีเมนูที่เป็นเมนูของสวนนมเองอ่ะเยอะมาก
อืม ครับ
โดยความคิดที่แบบเฮ้ยเวลาที่เราคิดได้ปุ๊บลงมือทำถ้าคุณคิดแล้วคุณไม่ลงมือทำเมนูเหล่านั้นจะไม่มีการเกิดขึ้นเลยอย่างแกงเขียวหวานสมัยก่อนใช่ไหม
ครับ
ถ้าไม่มีคนคิดคนแรกก็ไม่เกิดขึ้นอย่างถ้าคุณมาสวนนมนะคะคุณก็จะได้ทานตอกโบกีชีสไข่กุ้งหรือเมนูหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เป็นของสวนนมนะคะต้องลองมาทานค่ะรับรองว่า
ครับ อืม อืม
คุณจะถูกใจ
ครับผมอันนี้มันเหมือนกับเป็นข้อคิดให้กับเด็กๆด้วยไหมครับว่าเวลาทำอะไรเนี่ยอย่าแค่คิดอย่างเดียวต้องลงมือทำเลยถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องค่ะเราให้ความใส่ใจนิดนึงแล้วก็ใส่ใจลูกค้าจริงๆนะซื่อสัตย์จริงใจใช้ไปเลยค่ะรับรองว่าคุณจะประสบความสำเร็จในการทำงานไม่ว่าจะเป็นอะไร
ครับผมคุณผู้ชมครับลูกค้าที่มาทานอาหารร้านเรานะครับจริงๆเขาไม่ได้ซื้อแค่อาหารอย่างเดียวนะฮะถ้าเราขายการบริการด้วยนะครับเขาประทับใจปุ๊บเนี่ยเขาก็จะกลับมาใช้บริการเราใหม่เหมือนกับที่คุณนุชได้ทำนะครับแล้วในส่วนของตอนที่เปิดร้านเนี่ยตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าจะมี feedback ได้ดีขนาดนี้ใช่ไหมครับ
ก็บอกแล้วค่ะว่าเราไม่ได้ตั้งเป้าเลยว่า
ไม่ได้ตั้งเป้าเลย
ขายได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
ครับ
เพราะว่าเราอยู่บ้าน
ครับ
เฮ้ยลูกค้ามาก็เราก็ดีใจแล้วมีเพื่อนมาหา
อืม
ค่ะลูกค้าทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เหมือนเพื่อนเหมือนญาติเลยค่ะคือ concept ของเราอย่างนี้อยู่แล้วเราไม่ได้คาดหวังว่าจะขายได้ไหม แต่เราคิดว่าเฮ้ยเราอยู่บ้านเรา
ครับ
ถ้าเรามีลูกค้าเราก็ได้ตังค์นะ
ครับ
ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มาก็คือแบบทำอาหารอย่างที่เราอยากทำอ่ะให้เขาทานให้อร่อยที่สุด
ครับ ครับผมแล้วอะไรที่คุณนุชคิดว่าเป็นจุดเด่นที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยเขาประทับใจ
อาหารกับรสชาติคือรสชาติอาหารที่ร้านจะเป็นรสชาติที่เป็นของเราเองเป็น signature เป็นลายเส้นของเราเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณทำอาหารน่ะคุณจงรักษาคุณภาพของอาหารที่คุณทำนะคะไม่ว่าคุณจะลงมือทำอะไรหรือคิดเมนูอะไรขึ้นมาใหม่ๆคิดไปเลยค่ะว่าเราจะทำอาหารที่อร่อยที่สุดให้คนที่สำคัญที่สุดที่เดินเข้ามาในร้านเราทุกๆคนได้ทาน
เมนูต่างๆตรงนี้นะครับพอดีเห็นมีเมนูมีไทยต่างประเทศหรือเมนูอะไรบ้างครับ
ที่ร้านเป็นอาหารไทยฟิวชั่น
ฟิวชั่นเอ๊ะเป็นยังไงอะไรแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ ไทยฟิวชั่นก็คือเราก็จับอาหารไทยอ่ะอย่างเช่นแกงเขียวหวานเราไม่ทำเป็นแกงเขียวหวานเราทำเป็นซอสเขียวหวาน
ครับ ซอสเขียวหวาน
ซึ่ง ใช่
ยังไม่เคยเห็น
ใช่ไหมคะคือหลายๆเมนูอ่ะอย่างผักขมอบชีสคุณเคยเห็นแบบหนาๆใช่ไหม
<laughs> ครับ
มาสวนนมไม่ได้เจอผักขมหนาๆนะคะซึ่งตอนที่เราเปิดร้านใหม่ๆเราก็จะโดน complain ว่าเฮ้ยฉันตั้งใจมาทานผักขมมาทำไมผักขมที่นี่มันบางไม่มีผักขมเลยแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นผักขมที่เป็นบางๆอ่ะขายดีและอร่อยแล้วก็เป็นอะไรที่ถ้ามาสวนนมต้องทานผักขมอบชีสถ้าคุณไม่ทานผักขมอบชีสคุณมาไม่ถึงสวนนมค่ะ
ครับ อืมครับ อ่า นี่ว่าไม่ถึงใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วเมนูต่างๆที่บอกเมนูฟิวชั่นมีอะไรบ้างครับ
โอ้เยอะมากเลยอะที่ร้านมีประมาณ 400-500 เมนู
เสียงเมนูเอาเด็ดๆก็ได้เด็ดๆก็ได้ที่สมมติคุณนุชเอางี้สมมติคุณนุชไปเที่ยวก็ได้พอดีคุณนุชโบท่านพูดนะไปเที่ยวแล้วเราเห็นเมนูเนี้ยแล้วเราอยากเอากลับมาทำในเมืองไทย
ทั้งของหวานทั้งอะไร เด็ดเด็ด เราก็จะมาทำให้เป็นเมนูของเรามาปรับให้เป็นเมนูของสวนนมคือ
อืม
ไม่ได้ที่จะแบบก๊อปปี้เข้ามาทั้งหมดแค่เพียงแต่ว่าเฮ้ยส่วนประกอบอันนี้มันน่าจะเอามา mix เป็นอันนี้นะมันก็จะไปเป็นเมนูของสวนนมไงคะ
ครับ ครับ
ซึ่งแต่ละครั้งก็จะเกิดเป็นเมนูใหม่ๆเช่นต๊อกบกกีชีสไข่กุ้งอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้แป้งต๊อกนะคะเอามาใส่กับ
อืม
ส่วนผสมที่เป็นองค์ประกอบของเราเองซึ่งถ้าคุณไปทานที่เกาหลีคุณก็ไม่มีอ่ะแต่ต้องมาทานที่สวนนม
อ่าต้องมาที่สวนนม
ใช่นี่คืออาหารเกาหลี
ครับ
ค่ะอย่างเงี้ยคือหรือไม่ก็พวกข้าวผัดกิมจิก็อาหารเกาหลีเห็นไหมแต่ที่ถามว่าไปเกาหลีมีไหมไม่มีเหมือนข้าวผัดอเมริกันนะคุณไปอเมริกามีไหม
อืม ไม่มี
เห็นไหมอย่างเงี้ยค่ะคือแบบอะไรที่แบบเป็น choice ง่ายๆให้เรามาต่อยอดความคิดให้เรามาทำให้แบบเปิดโลกให้คนที่เป็นคนรุ่นใหม่สมัยเนี้ยนะคะน้องๆชอบทำทานอะไรใหม่ๆอย่างเช่นคนที่ขายตามแพลตฟอร์มใช่ป่ะไข่เจียวถ้าเราทานแค่ไข่เจียวก็จะได้แค่69
<laughs> ครับ ครับ
บาทสมมติไปทานที่ร้าน69 บาทแต่น้องๆที่แบบเขาเป็นหัวสมัยใหม่อยู่ในแพลตฟอร์มนี่เขาก็จะเธอเพิ่มไม่นี่นะ10
ครับครับ
บาทนะเพิ่มนี่ไข่เจียวจาก69 บาทไข่เจียวจานนั้นกลายเป็น100 กว่าบาทเห็นไหม
อืมอาจจะเพิ่มท็อปปิ้งอะไรเข้าไปใช่ไหมฮะ
แค่นั้นเอง ถูกต้อง
ครับ
จากท็อปปิ้งก็เหมือนกันกับเวลาที่เราไปทานอาหารที่ต่างประเทศอะไรที่เราคิดรู้สึกว่าชอบเฮ้ยส่วนผสมตรงนี้ดีนะ
ครับ
เราก็สามารถเอามาทำเป็นตึ๊ดๆๆอันวันนี้ใหม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือเรียกว่าในเมนูต่างๆเนี่ยบางทีเนี่ยเกิดจากการที่เรามีประสบการณ์
ใช่
จากที่นั้นๆนะครับแล้วก็เอามา
ค่ะ
mix ให้เข้ากับอาหารไทยถูกต้องไหมฮะ
ถูก
อ่า
ใช่ให้ไปให้คนไทยทานแล้วรู้สึกว่าไม่เลี่ยน
ครับ
แล้วที่นี่ชีสของเราในแต่ละจานเราจะใช้ทั้งหมด3ชนิด
ครับ
ครึ่งทานแล้วเขาก็จะบอกว่าเออจริงเนาะทานชีสร้านพี่รู้สึกไม่เลี่ยน
อ่า
นี่ไงเพราะว่าเราใช้แต่ของดีไงคะ
ครับ
สำคัญมากนะคะหัวใจของการเปิดร้านอาหารนะคะเลือกวัตถุดิบที่ดีนะคะได้กำไรคนอื่นก่อนเลยคุณชนะคนอื่นเลยคือคุณใช้ของดียังไงก็อร่อยเพราะว่าวัตถุดิบที่ดีอะอร่อยด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้ว
ครับอืม
แล้วถ้าเรามา mix ให้ได้แบบความพอดีนะคะอาหารทุกจานที่คุณทำอร่อยหมดเลย
อืมนี้แสดงว่าเรื่องของวัตถุดิบเองเนี่ยนะครับผมคุณนุชเนี่ยมีมาตรฐานยังไงบ้างครับ
เราทานแล้วเราชอบก่อน เราต้องก่อนที่เราจะเลือกเนี่ยเราต้องซื้อมาแล้วลองชิมเองก่อน
อืม อืม
มาตรฐานของเราคือถ้าเราทานแล้วอร่อยคืออร่อย
<laughs>
ใช่ อย่างนั้นเลยแพงไม่เป็นไรแต่ต้องอร่อย
ครับ อืม
ค่ะ
ครับผมแต่บางงานถ้าเกิดแพงแต่เราทำแล้วรู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะรู้สึกไม่ชอบอันนั้นก็ไม่เอาใช่ไหมฮะ
ไม่เอาค่ะ
อืมเพราะว่าอย่างน้อยเราเป็นตัวตั้งของรสชาติของร้านเราถูกไหม
คืออาหารในร้านทุกจานเนี่ยเป็นอาหารที่เจ้าของร้านชอบ
ครับ
แล้วอยากจะทำให้ลูกค้าทานต้องเป็นอย่างนั้นคือถ้าเราทำในสิ่งที่ชอบอย่างที่นุชบอกนะคะเราไม่ได้ทำงานไงแต่เราทำความสุขของตัวเองให้คนอื่นทานพอเขาทานแล้วรู้สึกอร่อยเรายิ่งมีความสุขอะ
ครับ ครับ ครับ
เหมือนกับคอนเซ็ปต์
แม่ฉันทำอร่อยใช่ไหมเรามีความสุขเราสนุก
ใช่บอกโอ้ย ยิ่งให้ยิ่งได้อะอะไรอย่างนั้นอะยิ่งให้ยิ่งได้นี่คือจินตนา
ครับผมเติมเลยเดี๋ยวเติมให้
ใช่คือแบบเราไม่ห่วงเครื่องไงเราใส่เครื่องแบบเต็มที่
<laughs> ครับ ครับ
อย่าไปห่วงค่ะ กำไรนิดหน่อยนะคะแต่ volume เยอะก็กำไรเหมือนกัน
ครับ
อย่างน้อยเราก็ได้เป็นผู้ให้ได้สิ่งที่เราได้กลับมาคือความสุขไงเราได้แล้วว่ากำไรของเราคือความสุข
ครับ ครับผมอันนี้ในเมนูต่างๆเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างที่น่าสนใจครับ
เดี๋ยววันนี้จะโชว์ผักขมอบชีสนะคะคาโบนาร่าและการเป็นเมนูที่เด็กๆที่ทานตั้งแต่อนุบาลน่ะจนแบบ
ครับ
ขึ้นมัธยมไปมหาลัยก็ยังกลับมาทานคาโบนาร่าที่นี่กับผักขมที่นี่อย่างเงี้ยค่ะมาให้ลองดูนะคะแล้วก็มีเมนูอะไรอีกเฟรนช์ฟรายราดชีสที่นี่อร่อยค่ะแล้วก็มั่นใจว่าเป็นร้านแรกๆที่อยู่ในเมืองไทยแล้วเอาแบบนี้มาทำเพราะเราไปทานที่ต่างประเทศไงว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ไปเป็นชีส
ครับ อืม
dip อะไรอย่างเงี้ยนะเขาใช้ชีสจริงๆแล้วมาทำเลยเดี๋ยววันนี้จะได้โชว์ให้ดูว่า
ครับ เป็น
หน้าตาเป็นยังไง
ชีสจริงๆมาทำเลยใช่ไหม
ชีสจริงๆใช่
แหมพูดขนาดนี้ผมเริ่มอยากเห็นแล้วครับผมว่าหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวคุณนุชพาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ดิบไม่ดิบ ใช่ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูค่ะ
โอเคครับ ว้าวว้าวว้าวคุณผู้ชมครับอยู่ตรงหน้าผมแล้วเรียบร้อยครับมีหลากหลายเมนูมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับงั้นคุณนุชช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมครับผมว่าอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยมีเมนูอะไรบ้าง
อยากให้อาจารย์ลองชิมจานนี้ก่อนค่ะผักขมอบชีสที่เป็นผักขมที่แบบบางๆนะคะ
จานนี้ใช่ไหมฮะขออนุญาตนิดนึงนะฮะ ครับ อันนี้คือเมนูผักขมอบชีสใช่ไหมฮะ นี่ โอเค นี่ คือผักในบางแต่ชีสไม่บางนะครับคุณผู้ชมครับ
ไม่บางใช่ถูกต้อง
ขออนุญาต
ส่วนใหญ่จะเจอแต่หนาๆไง
ขออนุญาตลองเลยนะครับนี่คุณผู้ชม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ต้องอย่างนี้เลยใช่ไหมกินต้องอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหกำลังร้อนๆเลยครับผม
เห็นไหมยืดเลยเห็นไหมยืด
เรียกว่า ปกติเนี่ยชีสมันจะเลี่ยนใช่ไหมฮะแต่เนี่ยชีสของคุณนุชเนี่ยไม่มีความเลี่ยนเลยอ่ะ
ใช่เราต้องการให้คนไทยทานแล้วอร่อย
อันนี้ โอเคต่อมางั้นเป็นเมนูไหนดีครับ
เฟรนช์ฟรายราดชีสค่ะ
โอเคตัวนี้
มั่นใจว่าเป็นเจ้าแรกๆที่ทำเฟรนช์ฟรายราดชีสหน้าตาแบบนี้
ครับผม
เพราะว่าเฟรนช์ฟรายของเรานะคะสั่งกลับบ้านก็ยังอร่อยค่ะ
ครับ
ยังมีความยืดหยุ่นนะคะไม่เหนียวเป็นก้อนค่ะลองดูนะคะ
โอเคลองเลยใช่ไหมฮะโอเคครับผมขออนุญาตนะครับ
ลองเลยค่ะ
โอเคนี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับโอ้โหชีสเน้นๆเลยครับคุณผู้ชมครับ
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากเมนูนี้
ใช่
นะครับคือความพิเศษของชีสร้านคุณเนี่ยเป็นยังไงครับ
ความพิเศษของเราคือเป็นชีสนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์
ครับ
แต่เราไม่ได้ใช้ตัวเดียวเราใช้ถึง 3ชนิด3ประเทศถ้าใครอยากทานชีสที่ราคาที่ทานได้ทุกวันนะคะแล้วก็อร่อยอย่างเงี้ยอย่าเชื่อนะอย่าเพิ่งเชื่อเวลาที่เราพูด
อืม ครับ
ต้องลองมาสัมผัสด้วยตัวเองด้วยปากของเราด้วยลิ้นของเรานะคะเราค่อยบอกว่าอร่อยไหม
ซึ่งผมก็ได้สัมผัสมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ อร่อยจริงๆครับคุณผู้ชมครับโอเคงั้นต่อมาขออนุญาตแนะนำเมนูนี้หน่อยอันนี้คือเมนูอะไรครับ
เมนูนี้เป็นจานแบบสบายๆนะคะยำทูน่าแซ่บค่ะ
ครับ
ทูน่าแซ่บนะคะก็ทูน่าทั่วๆไปค่ะแต่เราใช้ของดีนิดนึง
ครับ
ใช้ของดีทำอะไรก็อร่อยแล้วก็ในน้ำยำของเราจะมีพิเศษไม่เหมือนคนอื่นจะแบบรู้สึกเข้มข้นอาจารย์ลองทานดูนะคะ
โอเคครับผม แหมคุณผู้ชม บอกผมมาขนาดนี้แล้ว <laughs> ผมต้องทานแล้วครับ
ถ้าชอบเผ็ดก็ให้บอกนะคะนี่เราทำรสกลางๆมาให้ทานได้กันทุกคน
นี่ ครับ
คำแรกที่ทานเข้าไปรู้สึกว่า
อร่อยมาก
ค่ะมันจะมีสมุนไพรในน้ำยำอะค่ะสมุนไพรที่เป็นสูตรของเรา
งั้นขออนุญาตแนะนำเมนูเนี่ยอันนี้คือเมนูอะไรครับ
นี่พิซซ่า mix นะคะพิซซ่าที่ร้านจะมี2ชนิดขนาดนี้จะเป็นขนาดมาตรฐานทั่วไปคือ7นิ้วแล้วก็จะมีอีกชนิดนึงแบบบางๆคือ10ถึง12นิ้วนะคะเราจะมีแบบนั้นด้วยแป้งหรืออะไรทุกอย่างเจ้าของร้านทำเองแล้วก็ทำกับมือแล้วก็เสิร์ฟเองด้วย
ครับ โอเคฮะแล้วเมนูนี้นะครับ
เมนูนี้เป็นต็อกบกกีชีสไข่กุ้งนะคะเด็กๆทานกันตั้งแต่อยู่มัธยมจนเข้ามหาลัยจบแล้วก็ยังต้องกลับมาทานเมนูนี้นะคะ
คุณผู้ชมดูนะครับ นี
นั่นแหละค่ะอาจารย์
่ เจาะตรงไข่เอาอัดจอทานปูอัดด้วยนะครับ
ทานปูอัดด้วย ใช่ต้องทานให้มันครบค่ะ
ให้ครบเซตนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้โหมีคำแน่นๆเลยครับทีนี้
ใช่แล้ว จานนี้มีลูกค้าจากนครปฐมนะคะมาเพื่อที่จะทานจานนี้เรารู้สึกดีมาก แล้วอาจารย์ก็บอกว่า เป็นไงคะ
โอ้โห
<laughs>
รสชาติคือเรียกว่าอร่อยมากครับคุณนุชครับคือมันมีความแปลกใหม่นะปกติเราต๊อกโบกิเราก็จะกินแบบหนึ่งใช่ไหมอันนี้เป็นอีกสไตล์หนึ่ง
ใช่ ถู กค่ะ
นะอันนี้คือเป็นเมนู signature ของที่ร้านเลยใช่ไหม
ถูกใช่ค่ะเป็น signature ของร้านอีกหนึ่งจานที่แสนพิเศษนะคะคาโบนาร่าอบชีสค่ะเป็นเมนูที่มาแล้วต้องทานเหมือนกันค่ะถ้าคุณไม่ได้ทานคุณมาไม่ถึงสวนนมนะคะ
ครับผม ขออนุญาตนะครับ งั้นเครื่องดื่มบ้างนะด้านนี้ขวามือของผม
เครื่องดื่มอันนี้เป็นเสาวรสค่ะเสาวรสทั่วไปแต่ที่นี่อร่อยเพราะว่าเราใส่ใจในการทำ ส่วนจานอันนี้นะคะจะเป็นชาเขียวนมสดเย็น
ชาเขียวนมสดเย็นนะครับ
ซึ่งไม่มีน้ำเป็นส่วนประกอบนะคะเราใช้นมสดในการชง เพราะฉะนั้น
ครับผม
ของเราจะเข้มข้น
โอเคครับขออนุญาตวางกัน พอดีเลยตะกี้คุณนุชพูดถึงเรื่องเพจของคุณนุชเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในช่องทางที่ใช้ติดต่อกับลูกค้าใช่ไหมครับคุณนุชมีการที่ทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยเขาสนใจเพจของเราครับ
ใช่ค่ะ เรามีอะไรดีๆมีโปรโมชั่นดีๆอะไรเราก็จะ present ไปในเพจอะค่ะ
ครับ
ว่าเอ้ยช่วงนี้คริสต์มาสนะเรามีการแจกหมีซึ่งหมีเนี่ยเป็น
อืม
signature ของร้าน
ครับ
ลูกค้าหลายๆท่านมาก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เข้ามาทานพอทานเสร็จปุ๊บใบเสร็จเราก็จะเอามาจับรางวัลเพื่อที่จะแจกรางวัลให้กับลูกค้าค่ะ
อ่า ครับ อืมครับคือเรียกเป็นโปรโมชั่นใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วในส่วนของในเพจเนี่ยเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยคุณนุชเนี่ยถ่ายเองหรือเปล่าฮะ
ถ่ายเองค่ะ
อ๋อถ่ายเองหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ถ่ายเองแล้วก็บางรูปก็จะมาจากลูกค้าที่ถ่ายรูปของร้านเราแล้วก็แท็กมาให้เราเฮ้ยสวยนะก็เอามา mix ด้วย
อืมครับผมแล้วอย่างนี้ต้องไปซื้อกล้องแบบราคาแพงมาถ่ายเลยไหม
ไม่โทรศัพท์ธรรมดาที่เราใช้อยู่เนี่ย iPhone เนี่ยค่ะถ่ายรูปได้ดีที่สุดนะคะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีล้ำ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนล้ำๆอย่างเราที่ใช้อายุมาเยอะแล้วเนาะก็ต้องล้ำตามนะคะ
ครับ อืมแล้วทีนี้อย่างหนึ่งรูปภาพถ้ามันสวยแล้วเนี่ยมันดึงดูดให้คนเขาอยากกินด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะข้อดีของร้านคือเราใช้ภาพที่เป็นภาพจริงๆของร้านเนี่ยมาโปรโมทซึ่งคุณมาทานอาหารร้านเราทุกจานนะคะไม่ว่าจะเป็นในเมนูคุณก็จะได้ทานแบบพออาหารมาเฮ้ยเหมือนกันเลยอะกับเมนู
ครับทีนี้ในเรื่องของออนไลน์บ้างแล้วกันก่อนที่เราจะเข้าเรื่องออนไลน์เลยครับคุณนุชอยากจะถามคุณนุชนิดนึงพอดีคุณนุชพูดถึงว่าคุณนุชเองก็เป็นวัยเกษียณแล้วใช่ไหมทีเนี้ยออนไลน์อ่ะมันเป็นของเด็กรุ่นใหม่แล้วนะคุณนุชตามทันไหมเนี่ย
ไม่ทันก็ต้องทันค่ะเพราะว่า
ครับผม
เดี๋ยวนี้คนเปลี่ยนความคิดค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่า ทุกคนจะแบบอยากจะออกมาข้างนอกหนึ่งมีค่าใช้จ่ายในเรื่องยานพาหนะเนาะต้องขับรถมาอะไรมาเดินทางไกล
ครับ
เสียเวลาถ้าเราใช้แพลตฟอร์มเขาก็สามารถทานได้ที่บ้านอย่างแบบคนเป็นแม่บ้านอะ
ครับ ครับ
ไปไหนไม่ได้ต้องเลี้ยงลูกเล็กๆอะเขาก็สามารถที่จะกดติ๊ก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 เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว
อืม อืม
ยอมเสียค่าใช้จ่ายแพงนิดนึงซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีความคิดนะว่าเฮ้ย มันต้องเสียค่า GP นะค่านู่นค่านี่
ใช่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 คนที่เอ้ยเสียค่า GP บาง่ทีผู้ประกอบการอาจจะรู้สึกว่าไม่กล้าล่ะกลัวต้องขายของแพงขึ้นกลัวลูกค้าไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยคุณนุชใช่ไหม
ใช ใช่ ใช่ซึ่งก่อนหน้านี้คือแบบคือที่ร้านขายดีมากลูกน้อง8คนเฮ้ยเราต้องมานั่งจ่ายค่า GP อีกทำไมอ่ะซึ่งพอโควิดผ่านไปเนี่ยเราก็มากลับความคิดเฮ้ยลูกน้องเราน้อยลงค่า
อืม
GP ก็เหมือนกับ เราจ้างลูกน้องนะแถมประหยัดกว่าแถมให้ความสะดวกสบายกับลูกค้าได้มากกว่า
ครับ ครับ
เราก็ไปคิดตรงนั้นทำไมเมื่อก่อนเราไม่คิดที่จะแบบเข้ามาในแพลตฟอร์มเพราะฉะนั้นอย่าเสียดายเรื่อง GP นะคะให้เอาไปคิดว่าถ้าเราไม่มี GP เนี่ยเราจะไม่ได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเลยอย่างนุชเนี่ยลูกค้าสั่งจากออนไลน์เนี่ยไปมากลับมาเป็นลูกค้าประจำที่ทานหน้าร้าน
ครับ ครับ
ผลจริงๆได้ลูกค้าใหม่ๆเพียบเลย
อืมเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้แพลตฟอร์มออนไลน์พวกเนี้ยเขามาโฆษณาให้เราด้วยถูกไหม
ถูกต้อง
ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือในเรื่องของความ สะดวกสบายเนาะคุณนุชเหมือนกับลูกค้าซื้อความสบาย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
งั้นตอนแรกๆที่เข้ามาในส่วนออนไลน์พวกนี้ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Delivery หรือว่าแพลตฟอร์มออนไลน์พวกนี้คุณนุชปรับตัวนานไหมปรับตัวนานไหม
อ๋อไม่เป็นคนที่ชอบ ศึกษาอะไรใหม่ๆอยู่แล้วค่ะอันนี้คือข้อดีของเราคือเรากลัว
อืมครับผม คนก็ดีใช่ไหม
เราแก่ไงเรากลัวเราอัลไซเมอร์เราก็เลยเข้าไปแบบเฮ้ยตรงนี้
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากแก่นะคะคุณต้องเข้าถึงเทคโนโลยีให้ล้ำๆแบบที่เด็กๆเขาทำกันตอนนี้อย่าคิดว่าตัวเองแก่ค่ะแต่จงหาความรู้เข้ากับตัวเราอ่ะให้ได้มากๆนะคะแล้วเราจะเป็นคนที่แบบทันโลก จะเป็นผู้หญิงที่อายุเยอะอย่าใช้คำว่าชราเนอะใช้คำว่ามีอายุที่แบบเราใช้ประสบการณ์ชีวิตที่แบบเยอะๆที่เราสะสมมาเนี่ยให้ทันโลกอะค่ะเราต้องทันโลก
อืมครับ ครับ ครับ ในส่วนของออนไลน์หรือ Delivery ตรงนี้นะครับรับลูกค้าที่มาไกลที่สุดมาจากไหนครับ
ไกลที่สุดจากแม่สายค่ะ
แม่สาย โอ้โหไกลมากเลยนะ
ไกลใช่คนเนี้ยตอนนั้นเรา รายการออกไปเราทำขาหมูต้มยำขาหมู
ครับ
เขาก็เห็นแล้วจองไว้แล้วว่าเดี๋ยวเขาจะมาพอเขามาดรีมเวิลด์เขามีโอกาสเขาก็เข้ามาทาน
อืม ครับ
ปุ๊บตัวเขาเองเนี่ยขายพวกขาหมูมันโถ
ครับ
แล้วเขาบอกแต่เขามาที่นี่เขาได้เมนูใหม่ๆที่กลับไปทำร้านเขาคือต้มยำขาหมูตุ๋น
อืม อืม
ใช่ที่เป็น signature ของเราเหมือนกันค่ะ
ครับ คุณนุชต่อมาแล้วในส่วนของร้านเนี่ยเปิดกี่โมงกี่โมงครับ
เปิด 11 นาฬิกา
ครับ
ปิด 4 ทุ่มครัวปิด 4 ทุ่มค่ะร้านปิด 5 ทุ่มแต่ถ้าเป็นช่องทางออนไลน์ร้านเปิด 11 โมงปิดเที่ยงคืนค่ะ
อืมโหคุณนุชทำไมเปิดร้านดึกจังเลยครับ
ก็เราอยู่บ้านไง
อ๋อ
เราไม่ได้ทำงานนะเราทำความสุขใช่ป่ะอย่างช่องทางออนไลน์ถ้าเกิดเราติดธุระหรืออะไรเราก็สามารถปิดได้อย่างหน้าร้านคนเยอะๆเราก็ปิด
อ่าครับ ครับ ครับ
ออนไลน์ถ้าเกิดเอ้ยหน้าร้านไม่ได้มีเราก็เปิดออนไลน์
ครับ
ค่ะ
อืมโอเคครับและต่อมาแล้วในส่วนของ Delivery นะครับคุณนุชได้มีการซื้อ ad โฆษณาบ้างไหมให้คนเขารู้จักเรา
ซื้อ ad โฆษณาไหม
ใช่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 
ซื้อค่ะต้องซื้อนะที่ถ้าเราทำแพลตฟอร์มใหม่ๆเนี่ยอยากจะแนะนำพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆท่านนะคะที่แบบเพิ่งใช้แพลตฟอร์มนะคะเราต้องมีการลงทุนไงถ้าเราอยากได้ลูกค้าใหม่ๆการทำโฆษณาซื้อ ad โฆษณาเนี่ยเราจะได้ลูกค้าใหม่ๆที่เขาไม่รู้จักร้านเราส่วนคนที่รู้จักร้านเราแล้วเนี่ยก็ยิ่งเปิดค่าการมองเห็นเพิ่มขึ้นค่ะ
ครับ
ใช่เราจะได้ลูกค้าใหม่ๆมาเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเสียดายไงทุกสิ่งทุกอย่างคือการลงทุน
ครับ การที่เราซื้อ ad โฆษณามันเหมือนเราเพิ่มร้านเราให้คนเห็นมากขึ้นถูกไหม
ถูกต้อง
ครับ
ใช่ค่ะ
อืมครับผมและทีนี้คุณนุชได้มีการที่จะเข้าร่วมในส่วนของโปรโมชั่นอะไรต่างๆบ้างไหมครับ
ต้อง ก็ต้องเข้าบ้าง
ครับ
แต่ให้เลือกสิ่งที่เป็นตัวเราอะค่ะ
ครับ
ไม่ต้องเข้าทุกอันแต่เข้าในสิ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยอันนี้เหมาะกับเราถ้าสมมติว่าคุณไปเข้าทุกช่องทางเนี่ยหนึ่งมันจะมีการตัดยอดเยอะพอคุณขายไม่ได้ดีอะคุณจะมามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเป้าไม่ได้อะเราจะรู้สึกเสียดายอะไรเงี้ยแต่ให้เลือกโปรโมชั่นที่เหมาะกับเราแล้วเราสามารถทำได้ทัน
ครับ
คุณเลือกแบบทุกช่องทางเลยเนี่ยหนึ่งออเดอร์เข้าเยอะรัวๆถามว่าคุณทำทันไหมก็ไม่ทันเพราะฉะนั้นเลือกอะไรก็ได้ที่เป็นตัวตนของเราอะแล้วเราสามารถทำได้แล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยโอเคถ้าเราทำตรงนี้แล้วก็ไม่ได้ขาดทุนนะก็ยังพอมีกำไร
ครับ ครับ
การทำโฆษณาก็เหมือนการลงทุนอย่างหนึ่งใช่ไหมคะกำไรเราก็ต้องน้อยลงไปหรืออาจจะไม่มีกำไรบ้างในบางตัวเราก็ต้องยอมค่ะ
ครับ เราต้องยอมใช่ไหมฮะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเวลาที่ทำธุรกิจอย่าคิดว่าจะเอาแต่กำไร
ครับ
จงแบบแฟร์กับลูกค้าบางอย่างไม่ต้องมีกำไรก็ได้แต่เราขายได้เพื่อให้ลูกค้ารู้จักวันหนึ่งเราไม่ต้องทำโฆษณาเพราะลูกค้าเขารู้จักเราแล้ว
วันนั้น
วันนั้นเราก็จะมีกำไรเองอะค่ะไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ
ครับผม นะเพราะว่าอย่าเพิ่งไปหวังว่าจะต้องฟันได้กำไรเยอะโอ้โหใช่ไหมฮะ
ไม่ฟันเราทำงานเราไม่คาดหวังอยู่แล้วค่ะเพราะเราไม่ได้คิดว่าเราจะทำงานเราจะทำความสุขให้ตัวเอง
ครับ ครับ
ถ้าเราไม่ทำอะไรเรารู้สึกว่าเดี๋ยวเราแก่เดี๋ยวเราเอาอัลไซเมอร์
อ๋อ โอเคเราเท่าทันทุกอย่างใช่ไหมฮะ
ใช่พอเราทำงานเนี่ยหนึ่งเราได้อาหารใหม่ๆในความคิดของเราเราไม่อัลไซเมอร์เราได้ความคิดใหม่ๆกระตุ้นทำให้เราไม่รู้สึกว่าเราแก่
ครับ ครับ
เรายังรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ยังมีคุณภาพชีวิตเนาะถึงเราจะอายุเยอะขึ้นดีสิเราเอาประสบการณ์ที่เราอายุเยอะๆมาทำสิ่งที่รังสรรค์ใหม่ๆให้คนรุ่นใหม่ได้ทาน
ครับ ครับ อย่างนี้ถ้านั้นในมุมของคุณนุชเนี่ยคือทุกวันมันคือ challenge ถูกไหมทุกวันมันคือวันที่เราสามารถที่จะสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาได้ไหมครับ
ใช่ใช่ สร้างได้นุชมี TikTok ที่มีผู้ติดตามเป็นหมื่นนะคะแต่ก็ไม่ค่อยได้เล่น <laughs> เพราะเนื่องจาก
นี่ขนาดไม่เล่นนะ
ใช่คือแบบเราก็ทำอะไรก็ได้ไปแบบจริงๆแล้วอย่าคิดว่าตัวเองแก่นะคะคนวัยเกษียณอย่างเราอ่ะสามารถทำอะไรได้เยอะๆให้เด็กๆดูเขาบอกว่าต้องทำให้เด็กๆดูนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะก็อย่าคิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถที่จะแบบเฮ้ยอันนั้นนะผู้ใหญ่เขาทำต้องทำแบบต้องเป็นแบบวัยแบบเขาจริงๆแล้วเราควรจะทำในสิ่งที่เป็นเราแล้วก็ทำในสิ่งที่เราชอบให้ออกมาดีที่สุดด้วยความตั้งใจ
ครับ ครับ
แต่อย่าคาดหวังทำอะไรก็ได้ถ้าเราไม่คาดหวังนะคะสิ่งที่เราได้มันจะเกินคาดหวัง
ครับ
แล้วเราก็จะไม่รู้สึกผิดหวังเพราะเราไม่ได้คาดหวังไง
ครับเหมือนทุกวันมันคือความท้าทายใช่ไหมฮะ
ค่ะ ถูกต้อง ใช่แล้วมันจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตเรา
ก็เรียกว่าพูดคุยกับคุณนุชเนี่ยได้เรื่องราวและแรงบันดาลใจเยอะแยะมากมายเลยครับคุณนุชมีอะไรจะฝากคุณผู้ชมทางบ้านบ้างไหมครับ
ก็อยากให้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะขอให้ อย่าแค่คิดให้ลงมือทำแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณที่คุณจะหยิบจับอะไรนะคะจะประสบความสำเร็จด้วยความคิดและด้วยมือของคุณเอง จงกล้าที่จะทำนะคะอย่าแค่กล้าที่จะคิดนะคะถ้าคิดแล้วทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในชีวิตจะประสบความสำเร็จโดยที่ไม่ต้องมีความคาดหมายเลยค่ะ ฝากไว้ให้คิดนะคะ
ก็หลังจากที่ได้พูดคุยกับคุณนุชนะครับได้รับเรื่องราวและแรงบันดาลใจดีเยอะแยะมากมายเลยครับหนึ่งสิ่งดีจะฝากคุณผู้ชมนะครับนั่นก็คือในเรื่องของว่าทุกความสำเร็จนะครับจะเริ่มต้นจากสิ่งที่ตัวเองรักเสมอนะครับเหมือนกับที่คุณนุชนะครับเขาเริ่มต้นจากสิ่งที่เขารักครับเขารักที่จะทำอาหารและว่าสามารถรังสรรค์เมนูต่างอย่างเยอะแยะมากมายและหลากหลายเมนูให้กับคุณผู้ชมเองนะครับในวันนี้ผมก็ขอบคุณคุณนุชมากเลยนะครับขอบคุณครับ เป็นอย่างไรบ้างครับผู้ชมสำหรับไอดอลคนเก่งของเราในวันนี้หวังว่าคุณจะได้รับข้อคิดดีๆแรงบันดาลใจดีๆในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับท่านสามารถรับชมเรื่องราวของเราเป็นประจำได้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการสำหรับวันนี้ผมคุณนุชและทีมงานขอขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่สวัสดีครับ สร้างความแตกต่างด้วยความแปลกใหม่ใส่ใจในรายละเอียดสร้างความได้เปรียบทางธุรกิจ